องค์เทพสามตาละมาดลใจ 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 องค์เทพสามตาละมาดลใจ
ไอ้เหี้ยเหมือนจะลอยจากข้างหลัง
เฮ้ยเหมือนไหม
เฮ้ยเฮ้ย
เอาซะหน่อยหายไปนานเนี่ย
เจอก็ดีแล้วเอาแปดห้าออกไปเนี่ย
กูไม่ได้ขายลอตเตอรี่ บ้าเปล่า
แต่งอะไรมาเนี่ย
อะไรแจ๊ค
ก๊อปปี้อุริยะเหรอ
ฮะไม่ใช่
ไอ้แจ๊คมึงไปใหญ่เลยอะไร
เทพสามตา
แต่กูหัวโล้นมึงนี่อำกูหนักมากเลยทุกอย่างเลยนะ
ไม่แล้วแต่งมาไหมเอาจริงแต่งมาไหม
ไม่พี่เด็กอะไอเด็ก เอฟ ซี ผมอะไปคอมเมนต์พี่แล้วเนี่ยพี่ไม่อ่านพี่มัวแต่ขายของอยู่ไง
แต่มันรู้ได้ไงว่าเรื่องจริง หลังๆไลฟ์ TikTok คนแม่งเม้นพี่ส่งพี่แจ๊ดด้วยนั่น
เห็นแล้วพี่เห็นแล้วแต่ว่าพี่
พี่ไปส่งให้แม่งหรอก
แล้วเนี่ยเนี่ยมึงแต่งอะไรมาเนี่ย
เทพสามตาพี่นุ้ยผมเห็นแล้วคลิปนี้แต่ผมไม่ส่งให้แจ๊ส
เอ้าแล้วมึงแต่งมาไหมอะ
โอ้พี่พี่ประชาเขากำลังแบบใน TikTok นี่ก็ถือว่าคนพูดถึงแล้วเด็กมันส่งมาด้วยก็อยากทำให้เด็กมันไม่อยากเสียฐานแฟนคลับ
ไม่อันนี้อยู่ที่
เพลงเขาดัง
ว่าพี่ต้อยเขาจะให้เล่นหรือเปล่ามึงแต่งมาขนาดเนี้ย
ถ้าแต่งแล้วไล่ผมกลับบ้านนี่จบเลยนะผมต้องไปนั่งนั่งชุดนี้กินเหล้ากับเมียเต้นโชว์เมียเลยนะ
คือใจคอมึงจะแต่งชุดนี้กับโนโวเทล
ใช่
เข้าโรงเข้าโรงแรมโนโวเทล
ก็ไม่รู้อะถ้าผมไม่ได้เต้นที่เนี่ยผมก็ลง TikTok กับเมียผมแค่นั้นเอง
เอางี้มึงแต่งชุดมึงเต้นมึงเอาเมียมึงมานั่งดูได้ไหมล่ะ
ได้ปะล่ะเนี่ยผมชอบนะ
จะบ้าเหรอ
ตั้งแต่สมัยไหนแล้วตั้งแต่เปิ้ลไอรินแล้วเขาก็มาดูเขานะทุกคนเห็นหมดจำ
ใช่ใช่ใช่
อีกี้ล่าสุด
อุ้ยนั่งขำใหญ่เลย
ก็มาดูรอบนี้เนี่ยเขาก็มารอเห็นไหม เขาจะชอบมากเวลาผัวเป็นผัวเป็นกระเทยเป็นผู้หญิงอะไรก็จะชอบ
เอาลองดูดิ
ลองดูลองดู
ดูดูดู
องค์เทพสามตาละมาดลใจ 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 องค์เทพสามตาละมาดลใจ
ไอ้เหี้ยเหมือนจะลอยจากข้างหลัง
เฮ้ยเหมือนไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเก่งว่ะ
มันมีความมานะแม้กระทั่งรอยสักข้างหลัง
จริงๆกูเสร็จแล้ว
เออ
เสร็จปุ๊บกูกำลังเดินออกมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แจ๊คกูทำอะไรวะตัดข้างหลังกู อีเจมก็มาเติมข้างหลังกูเนี่ยแล้วแม่งกลับไปแล้วใครลบให้กูอ่ะทีเนี้ย ได้ไหมพี่
เฮ้ย
โดนก็ได้ถือว่าผ่านน้อง
ผมไม่ทำให้พี่ผิดหวังหรอก
แจ๊สน้องรักเหมือนเดิม
ขออีกทีได้ไหม
เออขออีกที
มาเลย
อ่ะมา
เออ
องค์เทพสามตาละมาดลใจ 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 องค์เทพสามตาละมาดลใจ
เป๊ะเลยอ่ะ โอ้โห แม่งยอมมันเลยวะ
พี่ยังยกให้แจ๊สเป็นเบอร์หนึ่งพี่
มันเบอร์หนึ่งอยู่แล้วแจ๊ส
เป็นเบอร์หนึ่งส่วนคนอื่นพี่ไม่รู้นะ
อ่ะ
อ่ะแจ๊ส
ปั้นไปแล้ว
นี่ดีกว่าสุดท้ายเลย
ทำไมกัน
พี่ขอดูอีกหนึ่งรอบ
หนึ่งรอบปิดเลย
หนึ่งรอบปิดเลยกลับบ้านเลย
ปิดเลยอ่ะรอบนี้ผมขอเต้นโชว์เมียแล้วกัน
ได้ได้ไปเนี่ยเดี๋ยวไอ้ไอ้พี่แจงเข้ามาใกล้ๆหน่อย
อ่ามา
แจงมาดูดิ
เขาชอบนะจริงๆเขาชอบจริงๆเวลาผมเป็นอย่างนี้เขาชอบ เขาแจงเขาเป็นคนชอบสามสองอยู่แล้ว เต้นขอเต้นโชว์เมียแล้วกันนะนั่งนี้
เออเนี่ยเนี่ยไอ้พี่แจงนั่งหันหน้าเออ
ให้ดูคนเดียวเลย
แจงพร้อมดูนะแจงพร้อมเต้นนะ ห้าสี่สามสอง
องค์เทพสามตามาดลใจองค์เทพสามตามาดลใจองค์เทพสามตามาดลใจองค์เทพสามตา
โอ้โห เอาคืนนี้กลับไปจัดเลย
กลับไปจัดเลย
ยืมเขาไปชอบ
กลับไปจัดชุดนี้ โอ้โนไม่โนโวเทลมันมีกระจกด้วยเนี่ยมึงจะได้ลมเนี่ยกูจะเหี่ยวตัวเองเลย มึงบ้าปะเนี่ย
ไปนะคะ
มึงนอนกับอุปริยาเหรอมึง